อีกหนึ่งคดีนะคะที่เกิดขึ้นค่ะก็คือเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดทหารตำรวจเนี่ยสามารถสนธิกำลังกันนะคะแล้วก็สกัดจับรถตู้ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นป้ายทหารนะคะปลอมรวมถึงติดรถสติ๊กเกอร์นะคะว่าเป็นของทหารในพื้นที่อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่แล้วก็ตรวจค้นภายในค่ะปรากฏว่าพบทั้งยาบ้าสองล้านเม็ดรวมถึงไอซ์ส่วนคนขับนั้นสามารถหลบหนีไปได้ค่ะซึ่งรถตู้โตโยต้ารุ่นแกลนไฮแอดสีบรอนเงินติดป้ายทะเบียนกรงจักรนะคะหมายเลข เก้าเก้าหนึ่งสอง ติดสติ๊กเกอร์กองพลทหารราบที่เจ็ดถูกทหารและตำรวจภูธรเด่นชัยจังหวัดแพร่ค่ะสามารถสกัดจับได้ขณะที่ตั้งด่านตรวจบริเวณสามแยกเด่นชัยโดยเจ้าหน้าที่นะคะพยายามที่จะติดตามรถตู้คันนี้ตั้งแต่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายจนมาถึงด่านตรวจเด่นชัยรถตู้พยายามที่จะเร่งหลบหนีก่อนที่จะพบว่าไปจอดทิ้งเอาไว้ข้างทางห่างจากจุดตั้งด่านประมาณห้าร้อยเมตร ส่วนชายสองคนที่อยู่ในรถค่ะแต่งกายคล้ายชุดลายพรางของทหารนะคะแล้วก็หลบหนีไปตรวจค้นภายในรถพบยาบ้าค่ะบรรจุอยู่ในเป้และกระสอบปุ๋ยรวม ยี่สิบ ใบด้วยกันนะคะประมาณ สอง ล้านเม็ดและไอซ์อีกหนึ่งใบประมาณ สาม กิโลกรัมนอกจากนี้ยังพบโทรศัพท์มือถือเอกสารเช่ารถจากบริษัทในจังหวัดเชียงรายนะคะแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของทหารเกณฑ์ชื่อพลทหารวิชัยรักคีรีเขตอายุ ยี่สิบสอง ปีสังกัดรหนึ่งเจ็ดพันสี่ค่ายขุนจอมธรรมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยากองพลทหารราบที่เจ็ดก็เลยตรวจสอบไปยังต้นสังกัดเชิญตัวแม่ของพลทหารวิชัยไปยังที่เกิดเหตุและก็เกลี้ยกล่อมนะคะให้ลูกชายเข้ามอบตัวขณะที่กำลังอีกชุดหนึ่งก็เข้าไปตรวจค้นบ้านพักของพลทหารวิชัยที่ตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายแต่ก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะพบเพียงสมุดบัญชีธนาคารที่มีเงินเข้าออกจำนวนมากผิดปกติจึง ขออภัยค่ะจึงยึดเอาไว้ตรวจสอบตามขั้นตอน ส่วนที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะชุดปราบปรามกรมนพร้อมผู้แทนสำนักงานพระพุทธศาสนาเข้าตรวจสอบพฤติกรรมพระสงฆ์ที่วัดสนามจันทร์อำเภอบ้านโพหลังได้รับการร้องเรียนผ่านสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของพระภิกษุสงฆ์เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจค้นภายในกุฏิตรวจสอบปัสสาวะค่ะก็พบว่ามีพระสงฆ์สี่รูปคือพระบุญยังหรือนายบุญยังสุขศักดาพระจรหรือนายวรวิทย์อินมานะพระตักหรือนายดลพินิจอานนท์ศิลป์และพระโจนายเกียงไกรปินตามูลนะคะซึ่งมีปัสสาวะสีม่วงพบแผ่นซีดีสื่อรามกอนาจารอุปกรณ์การเสพยาบ้าและไอซ์รวมถึงขวดเหล้าเบียร์จำนวนมากล่าสุดค่ะเจ้าคณะอำเภอบ้านโพและเจ้าอาวาสวัดสนามจันทร์ทำการสึกพระทั้งสี่รูปและส่งตัวไปดำเนินคดีแล้ว